ต่อมานะคะเราจะมาพิมพ์รายงานการจ่ายเงินเดือนและภาษีนะคะ โดยเราจะไปที่เงินเดือน เลือกรายงานตรวจสอบ เลือกพิมพ์ รายงานประวัติเงินได้ และเงินหักของพนักงานรายเดือน เราคลิกเข้าไปนะคะ จะขึ้นหน้าต่างรายงานประวัติเงินเดือนเงินได้และเงินหักของพนักงานรายเดือน ให้เราเปลี่ยนตรงตั้งแต่นะคะ ตั้งแต่วันที่เป็นวันที่ 02/2558 ถึงวันที่ 02/2558 จากนั้นให้เรากดปุ่มโอเคค่ะ โปรแกรมจะขึ้นให้เราปริ้นนะคะ เรากดปริ้นเพื่อดูรายละเอียดในการพิมพ์รายงานนี้นะคะ จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะคะ รายงานประวัติเงินเดือน จากนั้นนะคะให้เรากด cancel ออกได้เลยนะคะ